ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP ห้าร้อยห้า ตอน ตะกรุดกับคาถาทำหวยหลวงปู่สวง ก่อนที่ท่านจะได้รับฟังเรื่องราวของทางช่อง ขอความกรุณาให้ท่านช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน เพื่อจะได้ค้นหาเรื่องราวของหลวงปู่สวง มานำเสนอให้กับท่านได้รับชมและได้รับฟังต่อไปเรื่อยๆนะครับ มีเรื่องราวความลี้ลับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงหลายเรื่อง ที่ได้มีการนำเสนอ และก็ได้มีการแนะนำบอกเล่าต่อๆกันมา จากเรื่องราวของบรรดาลูกศิษย์ ผู้ที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงมาอย่างต่อเนื่อง แต่หลายต่อหลายเรื่อง ก็ยังคงเป็นข้อสงสัยคาใจ และก็เป็นเรื่องที่น่ากังขาว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องจริงได้อย่างไร ถึงแม้ว่าจะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่เข้ามาพิสูจน์ แต่ก็ไม่สามารถจะอธิบายอะไรให้เป็นที่กระจ่างได้เลย อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับในคลิปนี้ ก็เป็นอีกเรื่องราวความเหลือเชื่อของลูกศิษย์ที่ยังคงสงสัยในตัวของหลวงปู่ คือได้มีผู้ที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงท่านหนึ่ง ได้เล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ว่า เขาเป็นผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใส ในตัวของหลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก แล้วก็ยังได้เก็บสะสมเครื่องรางของขลังและพระเครื่องของหลวงปู่สวงเอาไว้เป็นจำนวนมาก เมื่อถามถึงเรื่องราวที่มีคนนำตะกรุดของหลวงปู่สวงไปทำพิธีขอเลขเด็ด จนถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร และเราก็ได้รับคำตอบกลับมาว่า มันเป็นเรื่องจริง ซึ่งไม่ใช่แค่รางวัลที่หนึ่งเท่านั้น แต่ยังมีคนที่ถูกรางวัลเล็กบ้างใหญ่บ้าง จนนับครั้งไม่ถ้วน เราก็เริ่มสอบถามว่า ในการที่เราขอหวยเนี่ยจากตะกรุดของหลวงปู่สวงนั้นมีขั้นตอนอย่างไร เขาก็ได้อธิบายว่า หลังจากที่ได้มีการทำพิธีสวดมนต์ไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำพานมาหนึ่งใบ แล้วให้เขียนเลขศูนย์ถึงเก้าลงไปในกระดาษแล้วก็ม้วนใส่พาน แล้วตั้งนะโมสามจบ จากนั้นก็หยิบตะกรุดเงินขึ้นมา อาราธนาว่า พุทธนิมิตัง ปฏินามะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ขอโชคขอลาภที่จะออกมาในงวดนี้ให้ปรากฏขึ้นมาด้วยเถอะ แล้วหลังจากนั้น ก็ให้ภาวนาเท่ากับจำนวนอายุปีของผู้ขอ แล้วก็ใช้ตะกรุด กวนลงไปในพาน ที่เราได้ทำกระดาษเขียนตัวเลขเอาไว้ วนสลับกันหนึ่งครั้ง แล้วในขณะที่กวนก็ให้ภาวนาคาถานี้ไปด้วย ขอให้ระลึกถึงหลวงปู่สวงให้มั่น แล้วทำการหยิบกระดาษที่ม้วนเอาไว้ในพานขึ้นมาหนึ่งแผ่น แล้วก็ทำเช่นเดิมอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ตัวเลขสองตัว ซึ่งก็ถือว่าเป็นเลขเด็ด แต่ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ นำคาถานี้ไปสวด จนกว่าจะหลับและฝัน แต่จะต้องหมั่นทำบุญใส่บาตรพระ วันละหนึ่งรูปอย่าได้ขาด และผู้ทำ ก็จะประสบความสำเร็จ เขายังได้เล่าต่อไปอีกว่า เพื่อนเขาซึ่งเป็นพนักงานขับรถ ซึ่งเป็นผู้ที่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง จากการที่ใช้ตะกรุดหลวงปู่สวงทำพิธีขอเลขเด็ด ซึ่งก่อนวันหวยออก เพื่อนของเขาเองก็ไม่ค่อยจะมีเงินมากนัก จึงได้ลองขอโชคขอลาภจากตะกรุดของหลวงปู่สวงดู โดยที่เขาทำตามขั้นตอนทุกอย่าง จนได้เลขเด็ดมา แล้วจึงนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้น ก่อนที่จะนำเลขเด็ดมาบอกให้กับเพื่อนๆซื้อตาม ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะเป็นบารมีของหลวงปู่สวงที่มาช่วยเหลือเขา และเขายังได้ไปเล่าเรื่องราวที่ทำหวยจนได้เลขเด็ดให้เพื่อนอีกคนหนึ่งฟังด้วย จึงทำให้เพื่อนๆไปซื้อตามคำบอกเล่า และปรากฏว่าถูกจริงๆซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้น พวกเพื่อนๆร่วมงานก็ได้มีความศรัทธาในตัวของหลวงปู่สวงเป็นอย่างมากด้วย และทุกครั้งที่มีเรื่องร้อนใจ ก็จะอธิษฐานจิตถึงหลวงปู่ แล้วเรื่องราวเหล่านั้นก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีทุกครั้ง จนได้มีโอกาสพาเพื่อนๆไปกราบหลวงปู่สวงถึงวัดไพรพัฒนาด้วยตนเอง สำหรับประวัติของหลวงปู่สวงแต่เดิมนั้นท่านเป็นชาวกัมพูชา เดินทางเข้ามาอยู่บริเวณอำเภอขุนหาญและอำเภอขู่ขันแถบชายแดนเขาพนมดงรัก ซึ่งก็เป็นชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา หลวงปู่มักจะปฏิบัติธรรมอยู่ตามกระท่อมของชาวบ้านโคก ซึ่งชาวบ้านในละแวกนั้นเชื่อกันว่า หลวงปู่เป็นพระดาบส ผู้ถือศีลมีคุณวิเศษ ที่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป หรือที่ภาษาเขมรเรียกว่าลูกตาเบาะ จากข่าวของการให้หวย ทำให้มีคนมาหาหลวงปู่อย่างมากมายแล้วก็มาขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่านหลายคน แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน เนื่องจากความกันดารและลำบาก จึงหนีหายไป ประวัติของหลวงปู่นับว่าเป็นปริศนา และไม่มีใครรู้ประวัติที่แท้จริงของหลวงปู่ โดยมากชาวบ้านแถวลำพุก โคนโพนตำบลกันทรารมอำเภอกู่ขัน มักที่จะเห็นหลวงปู่พักอยู่ในละแวกนี้ แต่หลวงปู่ไม่อยู่เป็นประจำ แล้วก็มีบางครั้งที่หลวงปู่หายไปสองสามปีแล้วก็จะกลับมา มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีพ่อค้าในจังหวัด ได้นิมนต์หลวงปู่ไปทำบุญเปิดร้านใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อหลวงปู่ฉันเสร็จ ท่านก็เดินไปฉี่ที่หน้าร้าน อย่างไม่ได้เกรงกลัวต่อสายตาของผู้ใด เมื่อเจ้าของร้านเห็นดังนั้น ก็รีบลุกไปแล้วก็พยายามที่จะเอามือไปรองรับฉี่จากหลวงปู่ ก็นับว่าประหลาดมาก แทนที่ฉี่ของหลวงปู่จะอุ่นๆเหมือนอย่างเราๆ แต่ฉี่ของหลวงปู่กลับเย็น เหมือนน้ำที่แช่เอาไว้ในตู้เย็นไม่มีผิด หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าของร้านคนนั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง และได้นำเงินใส่กระสอบมาถวายหลวงปู่ ในสมัยนั้นแบงค์พันไม่มี ก็ต้องใช้กระสอบ โดยต้องใช้ใบใหญ่ แต่หลังจากที่หลวงปู่สวงรับเงินในกระสอบมาแล้ว แทนที่ท่านจะเก็บเอาไว้ ท่านกลับเรียกลูกศิษย์ให้เอารถมารับ แล้วก็ขับรถพาท่านไปโปรยเงินตลอดทางที่ขับรถไป แม้จะเป็นทางที่ขรุขระ ไม่ได้มีบ้านคนก็ตาม แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ชาวบ้านได้นิมนต์ท่านไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ในตัวจังหวัด หลังจากหลวงปู่สวงท่านได้ฉันอาหารที่เจ้าภาพนำมาถวายแล้ว จู่ๆท่านก็ลุกขึ้นมา แล้วก็นั่งยองๆ พร้อมกับถ่ายอุจจาระอยู่ตรงกลางบ้านเจ้าภาพ จนทำให้คนที่มาร่วมงานต่างพากันแตกตื่น เพราะว่ากลัวว่าอุจจาระของท่านจะมีกลิ่นเหม็น แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า เป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะอุจจาระของหลวงปู่กลับมีกลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้ง หรือสมุนไพรไม่มีผิดเพี้ยน ชาวบ้านที่อยู่ในงานต่างก็พากันไปเก็บเพื่อเป็นของมงคล บางคนถึงกับเอามือโกบอุจจาระของหลวงปู่ เพราะมันไม่มีกลิ่นจริงๆซึ่งในงวดนั้นคนที่ไปงานขึ้นบ้านใหม่ ต่างพากันถูกหวยกันเป็นแถว เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง และการกระทำของหลวงปู่เกินกว่าที่เราจะคาดเดาได้ ถ้าคนที่ไม่รู้จักกับหลวงปู่ ก็จะคิดว่าหลวงปู่น่ะเสียสติและก็ไม่สำรวม แต่ผมเชื่อแน่ว่า อุจจาระของหลวงปู่มีกลิ่นหอมเหมือนกับสมุนไพรจริงๆเพราะว่าผมเองก็ได้มาเช่นกัน ของผมดมกี่ครั้งกี่ครั้งนั่นก็คือ กลิ่นของสมุนไพรที่หอมมาก อิลิเมียอองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก หากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ